ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หวยล็อต งวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่น 1 5 7 เลขเด่นในตาราง 1 8 5 9 7 ในงวดวันที่ 1 กันยายน เลขเด่น 8 3 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางหวยล็อตมาจัดเป็นชุด 2 ตัว 1 5 1 7 1 8 1 9 5 7 5 8 5 9 7 8 7 9 8 9 เลขชุดคู่เงินงวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่น 1 เด่นรอง 5 เลขชุด 2 ตัว 1 4 1 5 1 7 1 8 4 1 4 5 4 7 4 8 5 1 5 4 5 7 5 8 7 1 7 4 7 5 7 8 เลขชุด 3 ตัว 8 1 4 9 1 5 4 1 7 2 1 8 4 5 1 7 5 4 0 5 7 3 5 8 ในงวดวันที่ 1 กันยายน เลขเด่น 8 เข้าหลัก 10 ล่าง ลอตเตอรี่ชี้โชคงวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่น 5 1 เลขชุด 2 ตัว
2
50 53 54 58 10 13 14 18 20 23 24 28 ในงวดวันที่ 1 กันยายน เลขเด่น 3 เข้าหลักร้อยหลักสิบบน หลักหน่วยล่าง ชุด 2 ตัว 3 2 เข้า 2 ตัวบน
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์